สวัสดีผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้อย่างที่บอกไว้ครั้งที่แล้วให้โหวตว่าจะเลือกใครดีระหว่าง ไฮสกูเรียน อีริกฟอนมันสไตน์ แล้วก็ Easter Egg สุดท้ายคือไอ้ปุณดันรู้ดีเห็นแค่ตาก็รู้แล้วว่า Easter Egg แม่งคือ Ervin rommel งั้นก็ได้ในเมื่อทั้งปุณแล้วก็ซุปเลือกที่จะให้อยากฟังเรื่อง Ervin rommel ก็เลยวันนี้จัดจัดมาเล่าให้ฟังยาวๆเลย หลายสไลด์มาก อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน โยฮันเนส Ervin ออแกน rommel เกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ในเมืองไฮเดนไฮม์ ราชอาณาจักรวัตเทมเบิร์ก ส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเยอรมัน เอ่อ รอมเมลเขาเป็นลูกคนที่สามจากพี่น้องห้าคน พ่อเนี่ยเป็นสสท้องถิ่นด้วย เป็นอดีตทหารปืนใหญ่ด้วย เอ่อ ตอนที่รอมเมลอายุได้ สิบแปด ปี รอมเมลบรรจุเป็นร้อยตรีในกองทัพเยอรมันในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ และเรียนในโรงเรียนนายร้อยนครดันซิก รอมเมลจบการศึกษาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และได้รับบรรจุเป็นร้อยโทในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง รอมเมลเนี่ยได้ไปรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาในแนวรบอิตาลี ทำให้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ Pour le Mérite เขาตีพิมพ์หนังสือเรื่องทหารราบจู่โจม Infanteriegreif an หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับหลักยุทธวิธีและประสบการณ์ของเขาในสงคราม ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เขาได้เป็นผู้บัญชาการกองพลยานเกราะที่เจ็ด ฉายากองพลผีในยุทธการที่ฝรั่งเศส ซึ่งยุทธการในครั้งนี้เอง รอมเมลและพลเอกไฮส์กูเรเรียนได้ฝ่าฝืนคำสั่งหน่วยเหนือ ด้วยการบุกโดยที่ไม่รอกองกำลังเสริมมา แต่ว่าทำให้เกิดความได้เปรียบอย่างมากแก่เยอรมัน ทำให้เกิดภาพนี้ขึ้น นี่คือภาพที่อดอล์ฟฮิตเลอร์เดินเล่นในกรุงปารีสหลังจากที่ยึดกรุงปารีสมาได้หนึ่งวันด้วยระยะเวลาหกสัปดาห์ รอมเมลถูกส่งตัวไปเป็นผู้บัญชาการในการทัพที่แอฟริกาเหนือ เขาได้แสดงฝีมือและได้รับการยอมรับเป็นผู้บัญชาการรถถังที่เก่งกาจที่สุดในช่วงสงคราม ได้รับฉายาสุดเท่ว่าจิ้งจอกทะเลทราย แม้แต่ศัตรูอย่างผู้บัญชาการทหารชาวบริติชก็ยังยกย่องเขาเป็นอัศวิน รอมเมลเคยอธิบายการทัพแอฟริกาเหนือไว้ว่าเป็นสมรภูมิปราศจากความเกลียดชัง รอมเมลได้รับยศจอมพลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง หลังได้รับชัยชนะในยุทธการที่กาซาลาในประเทศลิเบีย ต่อมาเขาได้เป็นผู้บัญชาการกลุ่มทัพบีประจำการในอิตาลี ต่อมาหน่วยนี้ถูกสั่งการไปต้านทัพการยกข้ามช่องแคบที่นอร์มังดีของฝ่ายสัมพันธมิตรในเดือนมิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สี่ สำหรับแผน ลับเพื่อสังหารฮิตเลอร์ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นั้นไม่ชัดเจนว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงหรือไม่ มีผู้ก่อการร้ายให้การปรักปรำเขา แต่เนื่องจาก rommel มีสถานะเป็นวีรบุรุษของชาติ ฮิตเลอร์จึงไม่อาจลงโทษเขาอย่างโจ่งแจ้งได้ rommel ได้รับข้อเสนอ สาม ข้อจากพลโท บวคดอฟ ดังนี้ หนึ่ง ไปแก้ตัวต่อฮิตเลอร์ด้วยตนเองที่กรุงเบอร์ลิน สอง เข้ารับการพิจารณาคดีในชั้นศาลและถูกพิพากษาประหารชีวิต สาม ปลิดชีพตัวเองกับการดำรงเกียรติยศและสิทธิทุกอย่าง ครอบครัวจะไม่ถูกลงโทษและได้รับบำนาญตามปกติ rommel เลือกทางเลือกสุดท้าย เขาฆ่าตัวตายโดยการกัดแคปซูลไซยาไนด์ ฮิตเลอร์จัดรัฐพิธีศพให้ rommel อย่างสมเกียรติ กองทัพประกาศว่าเขาถูกเครื่องบินยิงกราดขณะโดยสารรถยนต์ประจำตัวในนอร์มังดี rommel ได้รับเกียรติศัพท์ว่าเป็นผู้บัญชาการที่มีมนุษยธรรมสูง และนายทหารมืออาชีพ กองทัพกองทัพน้อยแอฟริกาภายใต้บัญชาของเขาไม่เคยถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมสงครามเลย ทหารที่ตกเป็นเชลยระหว่างการทัพแอฟริกาของ rommel ได้ให้การว่า ได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม ด้วยการแบ่งส่วนอาหารที่เท่ากับทหารเยอรมัน เพราะ rommel คิดว่านักโทษควรได้รับสิทธิเท่าเทียมกับพลเรือนของเยอรมัน วินสตันเชอร์ชิลยังเคยกล่าวไว้ว่า rommel เป็นคู่ปรับที่ฉลาดและใจกล้าพิสดารและยังเป็นแม่ทัพบกผู้ยิ่งใหญ่ rommel ตายในแคว้นลักเซมเบิร์กประเทศเยอรมนี ดังในรูปที่โชว์ให้ดูอยู่นี้ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็สมฉายาจิ้งจอกทะเลทรายนะ เป็น จอมพลรถถังที่เก่งที่สุด ส่วนที่ได้ฉายาจิ้งจอกทะเลทรายก็เพราะว่าไปรบในลิเบียมา ก็คง ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ต้อง ปิดการโพสต์ครั้งนี้ไว้เท่านี้แหละ เออ ไปไปตัดคลิปแล้ว บ๊ายบาย